ตุ้ม อ่าแล้วส่วนคลิปเต็มๆไปดูได้วันพรุ่งนี้นะครับอย่าลืมไปดูใน Beemkawee นะครับเพจ Beemkawee เข้าไป search เลย โอเค ประหยัดประหยัดประหยัดคืออะไรอ๋อไอพี่ฟ้าอยู่ไหน อ๋อพี่ฟ้าอยู่นี่ เขารู้สึกไม่ไม่ secure ไง เขาเลยอยากหาคนที่แบบ ที่เขาสนิทมากสุด I gonna get you I'm a Sandman Sandman I'm a Sandman ทำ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  ทำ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  ทำทำ ทำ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  Where is น้องพี Where are you I'm gonna find you Are you right here? No. You right here? No. Where are you? Where is น้องพี อยู่นี่หรือเปล่า นี่ไง น้องพี อะไรนะ
เลิกเป็นคนร้ายได้แล้วแล้ว
โอ้ พ่อต้องเป็นคนดีแล้วเหรอต้องเลิกเป็นอะไรนะ พ่อต้องเลิกเป็นอะไรนะลูก
เลิกเป็นมือใหญ่ๆได้แล้ว
อ๋อเลิกเป็นมือใหญ่ๆแล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าพ่อต้องเลิกเป็นเปรตได้แล้ว ใช่ไหม พ่อเป็นอะไรนะ
ไม่ไม่เกี่ยวกับพ่อกลัวน้องพีหมดเลย
โอ้พ่อทำให้น้องพีกลัวไม่ใช่กลัวน้องพีเข้าใจไหมครับ พ่อพ่อ
ไม่ลืมกินเนมนะ
จริงด้วยน้องพีกินเน้นไหม
ยัง ไม่ลืมกินเนมพี่ฟ้าพี่ลืมกินเนม
มีเด็กร้องไห้อยู่ตรงนี้หนึ่งคนอ่ะพ่อไปดีกว่า ไปแล้ว เต็มบ้านเลยครับอ่ะ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน นะครับ จะบอกว่าอะไรนะ อ๋ออย่าลืมไปดูคลิปนะครับในเพจ Beemkawee ครับผม มีหลานคนหนึ่งร้องไห้บ๊ายบายจ้ะ